มาดูใน part ของมาตรฐานสินค้านะครับ ผมว่าเป็น part ที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะในปัจจุบันนะครับมีโรงงานนะครับ มีอาหารเสริมเกิดขึ้นมากมายนะครับ มีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นมากมายนะครับ ซึ่งก็จะมีคนที่โดนจับ มีไม่ได้มาตรฐาน หรือแบบเรียกว่านะครับ เป็นอันตรายนะครับ ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ จริงๆปัญหานะครับของการที่สินค้าไม่ได้มาตรฐานนะครับ มันก็มีอยู่แค่ประมาณ สอง ปัญหาเท่านั้นเอง ก็คือใส่เกินไม่ก็ใส่ขาดนะครับ ถ้าวันนี้นะครับสินค้าตัวนั้นนะครับใส่ขาดมันก็เหมือนเรากินลมกินแป้งเข้าไปนึกออกไหมครับ มันก็คือแทบจะไม่มีสารอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่เกินนะครับ บางที่แอบใส่ยาลดน้ำหนักเกินลงไปเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือเป็นอันตรายเป็นปัญหาได้ ทีนี้นะครับ Legacy ก็เลยใช้มาตรฐานนะครับที่ชื่อว่า สาม High นะครับ ผมว่าไม่เคยมีบริษัทไหนนะครับทำมาก่อนนะครับ ถ้าในประเทศไทยนะในโลกผมไม่มั่นใจนะครับ มันช่วยแก้ไขนะครับ ขจัดปัญหานะครับ ของปัญหาเรื่องมาตรฐานของสินค้าได้ครบถ้วนมากๆนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทแรกที่ตั้งมาตรฐานแบบนี้ขึ้นมานะครับ มาดูกันครับ สาม High มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ High Innovation ครับ เป็นนวัตกรรมนะครับที่ถูกคัดสรรมาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ถ้าเราจะเห็นนะครับจากภาพนะครับก็คือสินค้าผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเนี่ยถูกคัดมา เขาไปคัดไปทำ research มานะครับ ว่าแต่ละที่เนี่ยก็มีเขาเรียกว่านะครับจุดเด่น มีสารสำคัญ มีนวัตกรรมนะครับ ที่หาไม่ได้จากที่อื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละบางตัวนะครับ อาจจะต้องนำเข้ามาจากหลายประเทศนะครับ
อย่างเช่นเวย์โปรตีนนะครับ ต้องมาจากแกรนเบียที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับฟอราโกกับออปติชาร์ปของลูทิเนสนะครับ ต้องมาจากที่อเมริกาแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับนูติโปนะครับ แล้วก็มัลติแพนนะฮะเวลมูนนะครับ ก็มาจากที่สหรัฐอเมริกานะครับ นูเทรียมนะครับ ผักอัดเม็ดห้าสีนะครับอัลเบียนนะครับ เป็นนวัตกรรมจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ยู ซี ทู นะครับ กับขมิ้นเมอริว่านะครับ ของ เจ จี สี่สิบ นะครับ ก็มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิตาลีนะครับสคริปนะครับ ก็เป็นพาราติโนสนะครับ จากประเทศเยอรมนีนะครับ ไฮยานะครับ ก็มีโมเลกุลนะครับ ของไฮยาลูรอนนะครับ ที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ระดับนาโนนะฮะ แล้วก็ที่ประเทศเยอรมันนะครับ กาแฟคาเฟ่เซเว่นนะครับ เป็นกาแฟอาราบิก้านะครับ จากประเทศอินโดนีเซียนะครับ เฟอโรซ่าครับ ก็สารสำคัญนะครับ มาจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ น้ำมันรำข้าวออเรซ่านะครับ ก็สารสำคัญนะครับ ก็มาจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทั้งแกมมาซานอลและโคนไซคิวเทนนะครับ ไอเดียนะครับ ก็เป็นงานวิจัยจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โฟมล้างหน้านะครับ โอ้โห ดีมากๆเลยนะครับ โฟร์ in วัน นะครับ ก็มาจากที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับ Flow นะครับ ก็มีนวัตกรรมจาก Frutafit นะครับ เป็นนวัตกรรมในเรื่องของการขับถ่ายนะครับ ที่จากประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เอฟ บี นะครับ Fat Burn นะครับ ก็มีสารสำคัญที่ชื่อ Sinotol นะครับ แล้วก็ Innova T นะครับ จากประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ High Clean นะครับ ผงซักฟอกนะครับ ก็นวัตกรรมจากประเทศเดนมาร์กนะครับ แล้วก็แอลกาเทียมนะครับ ก็เป็นสิทธิบัตรนะครับ แอลกาเทียมนะครับ จากประเทศสเปนนะครับ ก็หนึ่งเดียวนะครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ
เราจะเห็นว่าสินค้านะครับมันถูกคัดมาจริงๆนะครับจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับ Legacy พยายามคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดนะครับมารวมอยู่ที่นี่นะครับ มาตรฐานที่สองนะครับก็คือ High Quality นะครับ High Quality ก็คือเรื่องคุณภาพนะต้องเป็นคุณภาพที่สูงนะครับ จริงๆแล้วโรงงานในประเทศไทยนะครับมีอยู่เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าแบบเออโรงงานนั้นเถื่อนนะครับ โรงงานนั้นแบบอ่ามันไม่ได้มาตรฐานนะครับ Legacy เลยต้องคัด คราวนี้เขาก็คัดจากมาตรฐานนะครับ จากตราที่ได้รับรองนะครับของโรงงานนั้นๆนะครับ จริงๆในพวกโรงงานเนี่ยเขาได้ตราเรื่อง จี เอ็ม พี นะครับ แต่บางที จี เอ็ม พี ก็ไม่พอนะครับ มันต้องมี เอช เอ ซี ซี พี นะครับ ก็คือ ฮาแซป นะครับ เป็นมาตรฐานของเรื่องอาหารเลยนะฮะ อันนี้ก็คือแบบผมว่าน้อยโรงงานที่ได้นะครับ หรือบางทีบางโรงงานก็ได้มาก็คือแอบปลอม นึกออกไหมฮะ ซึ่งตรงนี้มันก็ทางบริษัทก็จะมีตรวจนะครับ มีการเข้าไปดูโรงงาน ไปพูดคุยกับโรงงานนะครับ แล้วเราก็คัดโรงงานที่เป็นระดับเอเชีย ระดับโลกนะครับ ที่อาจจะต้องเปิดมา ยี่สิบสามสิบ ปี ห้าสิบ ปีนะครับ ที่เขาได้มาตรฐานจริงๆนะครับ มีมาตรฐานของสินค้านะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์และโรงงานนะครับ ที่มั่นใจได้เลยว่าต้องเป็นระดับส่งออกนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะฮะ ก็คือแน่นอนครับ มันต้องมีมาตรฐานที่สามครับ สำคัญมากก็คือ High Care เพราะวันนี้ต่อให้ควบคุมโรงงานดีขนาดไหนนะครับ ผมว่าสินค้าทุกโรงงานนะครับ มันก็ต้องจะมี Error ได้จริงไหมครับ แต่ถ้าเรามี High Care นะครับ ที่คอยควบคุมแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพสินค้า ความปลอดภัยของสินค้าทุกล็อตนะครับ การผลิตนะครับ นี่คือมาตรฐานที่เขาใส่ใจอะเรื่องของความปลอดภัยนะครับ สมมุติว่าคนทำอาหารนะครับ โอ้ ทำอร่อยมาตลอดเลยนะครับ แต่เพื่อนดันวันนี้ดันอารมณ์เสีย ดันใส่พริกใส่เครื่องปรุงมากเกินไปนะครับ มันก็อาจจะไม่อร่อยเท่าที่ปกติที่เป็นจริงไหมครับ มันก็อาจจะมี error ได้ วันนี้เหมือนกันเลยครับ ในแต่ละล็อตของสินค้าเนี่ยอาจจะมีไม่เท่ากันก็ได้ นึกออกไหมครับ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของใน Legacy นะครับ เราจะมีการตรวจทุกล็อต ถ้ามีการใส่ขาดเราตีกลับเลยครับ ถ้าเราใส่เกินเราแจ้งจับนึกออกไหมครับ แล้วสารบางอย่างในประเทศไทยนะครับ ไม่สามารถตรวจได้ครับ เราต้องส่งไปตรวจที่ต่างประเทศนะครับ อย่างบางตัวนะครับ ตรวจเรื่องยาลดน้ำหนักเนี่ยต้องส่งไปที่สิงคโปร์นะครับ เราจะมีตรวจมาตรฐานว่าสินค้าเนี่ยตรงตามล็อตแรกที่ได้เซ็นสัญญากันไว้ไหม เพราะว่าโดยปกติเนี่ยล็อตแรกเป็นไงครับ ล็อตแรกเนี่ยดีที่สุดนึกออกไหมฮะซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะมีการแบบเรียกว่านะครับคุมคุณภาพต้องได้สารสำคัญที่ตรงหรือได้ดีกว่าที่ตกลงกันหรือคุยกันในล็อตแรกนะครับมีการตรวจการแพ้มีการตรวจนะครับว่ามันได้ตรงตามมาตรฐานที่เราต้องการหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้แหละผมว่าเรามั่นใจและปลอดภัยแล้วก็รู้สึกอุ่นใจได้เลยว่า Legacy นะครับจริงจังกับเรื่องมาตรฐานสินค้านะครับถ้าอยากดูเรื่องของมาตรฐานสินค้านะครับเรามีคลิปที่เป็น คิว อาร์ Code นะครับลองสแกนดูนะครับ